Feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. Just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
สนับสนุนช่วงนี้โดยเม็ดแตงช็อปร้านเติม Robux ระบบ ID Pass บริการรวดเร็วทันใจ แล้วยังมี ID ไก่ตันขายด้วยนะ
โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันใน Bee Swarm อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เรายังไม่ได้ ไปในส่วนของ quest beesmas นะครับผมเนาะวันนี้เดี๋ยวมาขิงกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับก็ได้ทำการเก็บรวบรวม material นะครับ แล้วก็ทำ quest ของตัวที่จะสร้าง Dark Scythe นะครับ หรือว่าเคียวแดงอันสุดท้ายนะครับ ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจริงๆได้ตั้งแต่เมื่อจริงๆมันน่าจะทำได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แต่ว่าปล่อยไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำมาอัดตอนเช้าตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆนะครับเพิ่งตื่นเลยดูผมดูเผ้ากูเนี่ยนะครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า ตัวเคียวเนี่ยนะครับบางคนไม่รู้นะ บางคนไม่รู้นะครับผมเนาะส่วนคนที่รู้แล้วก็เรื่องของมึงนะครับผม <laughs> นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ planter ใหม่มานะโอ beesmas นะครับผมเนาะใครยังไม่รู้ก็มาดูซะนะครับผมเนาะโอเค แล้วมาดูที่ Dark Scythe ครับเนาะสิ่งที่ต้องทำอ้าวเทียนเขียว เทียนเขียวขาดหนึ่งอันนี่หว่า เดี๋ยว พอดีพี่ craft ไว้นะครับ อาจจะยังไม่ได้ไปเคลม นะครับผมเนาะ neon berry นะครับ เรียกว่า25อันสุดท้ายนี่แบบโคตร ทรหดเลยนะครับ เพราะว่า คือมันต้องการเร่งด่วนเนาะก็ได้จากนู่นจากนี่จากนั่นอะไรเงี้ยอย่างละนิดละหน่อยอะไรเงี้ย โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วไป แต่ไม่ได้เคมพึ่งมานะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ครบแล้วนะครับ ก็ ในการที่จะทำเคียวนะครับ หรือว่าตัว Dark Scythe เนี่ย ก็ต้องใช้ ทำ quest ของตัวผึ้งไลลี่บีนะครับผมเนาะ250 quest ก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็ทำ Red Extract นะครับผมเนาะ1,500 อันนะครับผมเนาะแล้วก็ต้องมีหนาม200 อันนะครับ แล้วก็เทียนแดง 100 อันนะครับ hard wax นะครับผมเนาะแล้วก็เทียนเขียวนะครับผมพลาสติกนะครับผมเนาะแว็ก50 อันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว super smoothie 50 อัน บวกกับ honey นะครับผมเนาะ2ล้านล้านไอ้2,500,000 ล้าน2 trillion อ่ะ2.5 trillion นั่นเองนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวกดไปเลยแล้วกัน ปรับ นี่ในที่สุดพี่ก็ได้เป็น กิม <laughs> นะครับก็คือได้ถือเคียวแล้วนะครับผมเนาะก็ในส่วนของความสามารถของเคียวเนี่ยก็อาจจะรู้กันแล้วนะครับก็คือมันช่วยเพิ่ม อะไร crit power นะครับผมเนาะ10%นะครับแล้วก็ มีการ stack คูณไปเรื่อยๆนะครับคูณทีละ 0.5 อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ ช่วยเพิ่ม damage นะครับผมเนาะ เอายังไม่ได้เคมหลังนี่หว่า นี่เซิร์ฟปกตินะเนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟวีทำไมมันไม่มีคนเลยวะ นี่เดี๋ยวมาลองฟาร์มกันเบาๆนะเดี๋ยวมาลองแบบวิ่งใน field เบาๆ นะปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปิดตัวเลข pollen นะครับเพราะว่ามันจะทำให้บดบัง โทเค็นต่างๆนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวลอง ฟาร์มแบบธรรมดาเบาๆเลย เน่เป็นไง แดงฉาน นะครับเขาบอกว่าในระหว่างที่ติด Scorching Star นะครับไฟที่มันเป็นสีเข้มเนี่ยสีม่วงๆอะไรแบบนี้นะครับจะทำให้ ดาวของ Scorching นะครับ เพิ่มได้เร็วขึ้นนะครับผมนั่นหมายความว่าเราจะสามารถ convert และเก็บได้มากขึ้นนั่นเอง นะครับอันนี้ก็ยังไม่เคยใช้จริงนะเพราะว่าเพิ่งมีเนาะ <laughs> นะวันนี้ก็น่าจะทำให้เรา ตีไก่นะครับหรือว่าตีหมีขาวได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามันเพิ่มในส่วนของ damage ขึ้นมาเนี่ย นี่โอเค แพน นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการ craft เคียวของพี่นะครับก็คือมา showcase เฉยๆนะไม่ได้ว่า มาอวดหรืออะไรหรอกนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมเนาะไว้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคบ๊ายบายครับ